เดี๋ยวเรามาทำขนมจีนน้ำยาไก่กันนะคะ นี่คือไก่ที่เราสับหรือเราบด พร้อมกับพริกแกงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็นี่คือตีนไก่นะคะ ที่เราตุ๋นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราตุ๋นเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะนุ่มมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาตีนไก่ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราตุ๋นไว้ให้มันจะได้เข้ากับรสชาติกับอันนี้นะคะ ตีนไก่ใส่ลงไปเลย เราจะกินสัก3 วันเลยนะคะ เราจะกินสักเดือนในกักตัวของเราตอนณเวลานี้ค่ะ เรายังไม่ได้ต้มเส้นขนมจีนเลยนะคะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ ผักไม่มีนะคะ ผักไม่มีผักต้นหอมผักชีไม่ต้องถามหาเลยค่ะ ต้นหอมผักชีไม่ต้องถามหา ช่วงนี้ฤดูหนาวเราเลือกตีนไก่ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยค่ะ อาจจะดูน้ำใสๆสักนิดนะคะ ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำไม่เข้มข้นใช่ไหม น้ำไม่เข้มข้นเหมือนกับที่ โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย